เดวเดวเดวแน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 ว
เอาไหมเอาไหม
แนวแนว
เอาเอาเอาไว้อ่ะ
แนวแนว
เอาไหมเอาไหมตั้งนี่หัวกันต้องหัวตั้งมา
แนวแนว ดูตีเสาเลยเห็นไอ้
ไม่โอ้แม่นกน้อยให้แม่นกต้องยอมรับก่อน
ดูตีเสาเลย ตีเสาโอ้
โอ้ยใส่เอวบ่ได้
ว่าเขาสิว่าว่าจังใด
ย
ตีเสานะแม่
เน
เขาสิว่าว่าห่ยัง
เน่
เจอกันพรุ่งนี้
โอ้ ขนาดเนี้ย หนึ่งสองสามพรุ่งนี้เจอกันเฮ้
ลา
ไม่ได้เกี่ยวอย่างกันเลย
อีอีอี
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ว่ากันพรุ่งนี้ว่ากันอีกที
พรุ่งนี้หรือวันนี้
ห้ามตัวเด้อผู้ใดตัว
เอาแล้วยืนนวลไลฟ์สดแล้ว
วันนี้ตัวมันเที่ยงคืนเลย
ห้ามตัวนะ
ได้ยินข่าวว่าขายเขาได้ไรบอก
ขอให้ถือเลข
จะว่าเด้อใส่ของลงทุนเจ้าของ
ขอให้ถือเลขขอให้ถือเลข
คือว่าสั่น มันบ่เกี่ยวกันดอกมันได้มันได้ลงทุนก็บอก
ได้ไปไปโอเค tomorrow goodbye โทษใคร
ทาปุ๋ยทายาขายยา
รับ บอกเลยนะค่ะบอสันละ
ดำเอาบ่
ถามหา
เออ
ดำหมอมันต้องได้ค่าดำพร้อมบ่
แม่หน่อยสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
คือบ่เอารถ
ดีนะอุ้งอิงเห็นนะมาเจ้าได้ย่างกลับแล้วเจ้า ระวัง นอกจากกระเป๋าเงิน
เอาเขาบอกให้